ช่วงกว่าจะมาเป็นวันนี้นะครับ จะพูดถึงเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้า อี วี
อืมอันนี้น่าสนใจมาก
หลายคนอาจจะบอกว่ารถไฟฟ้า อี วี มีประวัติศาสตร์ด้วยเหรอครับ เพราะว่ารถไฟฟ้า อี วี เพิ่งมีไม่นานนี้เองนะ
ใช่เราเพิ่งมารู้กันว่าเออมีในระดับแมสหรือระดับที่ประชาชนทั่วไปใช้ได้เนี่ย
ฮะ ฮะ
รู้สึกว่ามีไม่นานไม่กี่ปีนี้เองนะครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
พี่ออสคิดว่ารถไฟฟ้า อี วี มีประวัติศาสตร์ยาวนานไหมไม่นาน
เอาหนึ่งเก้าเอาไม่หนึ่งเก้าเอาประมาณสองพันนะสมมุติ
สองพัน ใช่ไหมฮะ
อ่าประมาณนั้น
เอาจริงๆแล้วเนี่ย รถไฟฟ้า อี วี เนี่ยมีประวัติศาสตร์มายาวนานพอๆหรือยาวนานกว่ารถน้ำมันด้วย
ครับ หืมมีมาก่อนรถน้ำมันอีกเหรอ
มีมาก่อนนี่ครับ
อ้าวเหรอไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบจริง
นะฮะผมหาข้อมูลเนี้ยมาทำเป็นพอดชาร์กทีแรกนะครับ
ๆครับผม
อึ้งทึ่งเสียวกันไปเลย
งงไปเลย
งงเลยฮะมันเป็นไปได้ด้วยเหรอ
มีมาก่อน
ก่อนที่เราจะมีรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปน้ำมันเนี่ย
ครับ
เรามีรถไฟฟ้าก่อนด้วยซ้ำแสดงว่าประวัติศาสตร์ของรถไฟฟ้า อี วี เนี่ย
ครับ
มันยาวระดับร้อยกว่าปีสองร้อยปีเลยนะ
อืมเกินคาดไปมากเลยนะเนี่ย
นะฮะ อ่านะฮะ
ครับผม
เหตุผลมันมีอยู่ในเรื่องเล่าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
ครับผม
สมัยก่อนเอาตั้งแต่ยังไม่มีรถเลย
ครับ
คนสมัยก่อนเดินทางด้วยอะไรครับ
ด้วยการเดินกับเอ่อรถม้าขี่ม้า
ขี่ม้า
อ่า
ขี่ม้ากับรถม้า
ครับผม
พอเราไปด้วยรถม้าเนี่ยนะฮะผมจะยกภาพตัวอย่างทางฝั่งของเมืองนิวยอร์กให้คุณผู้ชมดูในเมืองนิวยอร์กเนี่ยสักประมาณปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ปลายๆบนท้องถนนเนี่ยมีแต่รถม้าเต็มไปหมดเลยพอมันมีม้าเยอะขนาดนี้เวลาคนวิ่งไปถึงธุระเนี่ยทำธุระปะปังตรงไหนก็ตามแต่
ครับ ครับ ครับ
จอดรถม้าไว้
ครับ
ก็ต้องมีรางน้ำให้ม้ากินน้ำ มีที่ผูกม้า
อ๋อ ครับผม
พอม้ากินน้ำเสร็จม้าทำอะไรครับ
มาเอ๊ะว่าครับ
ฉี่
ครับ
ถ่าย
ครับ
คนในสมัยนั้นน่ะเริ่มเดือดร้อน
อ๋อใช่เพราะม้าเยอะนี่
ม้าเยอะครับมันเป็นมลพิษเลยครับ <coughs> คนในสมัยนั้นก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราต้องสร้างยานพาหนะขึ้นมาสักอย่างหนึ่งทดแทนม้าแล้วล่ะหลายฝ่ายก็พยายามคิดค้นว่าจะมียานพาหนะที่จะพาให้เราเคลื่อนที่ไปได้อย่างไร
ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับ
ทางฝั่งยุโรปเนี่ย
อืม
เขาก็ตื่นเต้นกับการคิดค้นเรื่องที่จะทำเครื่องยนต์
ครับ
เครื่องยนต์แบบสันดาปน้ำมัน
อ่าเริ่ม
ต้องบอกว่าสมัยนั้นน่ะยังไม่มีน้ำมันนะครับ เรายังไม่รู้ว่าเราจะต้องขุดลงไปใต้ดินแล้วเอาน้ำมันปิโตรเลียมขึ้นมาเนี่ยแล้วมากลั่นเป็นน้ำมันแล้วเอามาใส่ในรถยังไม่มี
อืม ครับ ยังไม่มี อ๋อ
นะฮะคนสมัยนั้นก็คิดค้นเครื่องยนต์เป็นระบบขับเคลื่อน
ครับ
นะฮะด้วยแรงดันแล้วก็ผสมสารเคมีขึ้นมาเอง
ครับผม
เพื่อให้มันจุดระเบิดได้
อืมอืม
ใส่ดินประสิวเข้าไปใส่กำมะถันเข้าไปใส่แร่ธาตุนี้เข้าไปแล้วก็ให้มันจุดระเบิดแล้วให้มันผลักดันลูกสูบไปได้
ครับผมอืม
ฝั่งยุโรป
อืม
คนที่คิดค้นเครื่องยนต์คนแรกคือนิโซฟอร์เนียฟคุณนิโซฟอร์เนียฟเนี่ยก็เป็นคนคิดค้นเครื่องยนต์แล้วเอาไปใช้ในเรือ
ครับผม
คนที่ไปเห็นเขาใช้เครื่องยนต์นี้ในเรือเนี่ยแล้วเอามาทำเป็นรถยนต์คือ
อืม
มิสเตอร์คาร์ลเบนซ์
เบนซ์นั่นเอง
อ่ามาแล้วเห็นไหมยี่ห้อที่เราคุ้นเคย
อ๋อ Carl Benz อา ครับผมอา
รถเบนซ์ รถเบนซ์ในเยอรมันก็เห็นเครื่องยนต์นี้แล้วเอามาดัดแปลงใส่รถยนต์
ครับ
นะฮะทางฝั่งอเมริกาครับก็มีคุณคนนี้ครับ
ครับ
คุณกุสตาฟโทรปนะฮะคนคนนี้ครับอยู่ทางฝั่งอเมริกาเขาไม่ได้ใช้เครื่องยนต์เขาไม่ได้ออกแบบเครื่องยนต์แต่ทางฝั่งอเมริกาเนี่ยมีโทมัสอันวาเอดิสัน
ครับ ครับผม
ผู้คิดค้นแบตเตอรี่
ครับ
แล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์ที่คิดค้นมอเตอร์
อืม
นะฮะมอเตอร์กับไดนาโมเนี่ยมันคืออันเดียวกัน
ครับ
ทำงานกลับด้านกัน
อ๋อ ครับ
นะฮะ
อืม
คุณกุสตาฟโทปเนี่ยทำรถขึ้นมาคันแรกครับ
ครับผม
ใช้เป็นแบตเตอรี่กับมอเตอร์แทน
อืม แบบนี้เลยเหรอ เป็น
ครับเสียบไฟปุ๊บเนี่ย
รถสามล้อ
เอาเอาไอ้ที่หนีบสายไฟเนี่ยหนีบเข้าขั้วบวกขั้วลบปุ๊บวิ่งเลยไปเลยเป็นรถสามล้อครับ
อืม อืม
แล้วเงียบกริบไม่มีเสียงผู้คนไม่ตกใจความเร็วสมัยนั้นทำไม่ได้เร็วมาก
อ้อ ครับ
รถไฟฟ้าคันแรกของคุณกุสตาฟโทปเนี่ย
อืม
วิ่งได้ความเร็วประมาณ สามจุดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อื้อฮือ เออ นะ แปลกดี หน้าตาแปลก
แล้วก็วิ่งได้ไกลแค่ห้ากิโล
อืม โอ้โฮ วิ่งได้ห้ากิโล
ในนิวยอร์กนะครับ
ครับ
รถไฟฟ้าแบบนี้ได้รับความนิยมมาก
อืม
หนึ่งคือไม่มีเครื่องยนต์ไม่มีน้ำมัน
ครับ
ไม่มีแรงสตาร์ท
ใช่
ผู้หญิงขับได้แล้ว
อืม
สมัยนั้นคนยังไม่วิ่งไกล
อืม
เพราะว่ามันไม่มีถนน
อืม ก็วิ่งตัดไปเลยวิ่งตัดเลย
มันวิ่งกันอยู่ในเมืองเนี่ยสี่ห้ากิโลวิ่งแค่นี้แหละ
ใช่
ก็วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็จอดชาร์จไฟ
ครับ
ใช่ไหมฮะก็แค่นี้
ใช่ อืม
รถไฟฟ้าเนี่ยจึงกลายเป็นรถที่มาก่อนรถน้ำมันด้วยซ้ำไป
โอ้โฮ อันนี้เพิ่งรู้เลย
ในประวัติศาสตร์
ครับผม อืม เป็นรถไฟฟ้าก่อนใช่เป็นมอเตอร์
แล้วหลังจากนั้นรถน้ำมันมาได้รับความนิยมมากกว่าได้ยังไงครับ
อืม ไม่รู้อะสิ เพราะอะไร
รถน้ำมันเนี่ยมาชนะรถไฟฟ้าเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ไม่รู้ครับ
เพราะถนน
อ้าว ทำไมอะครับ มันใช้
พอเราเริ่มมีรถ
อืม
เราก็ตัดถนนออกจากเมืองเชื่อมถนนจากเมืองสู่เมืองเราไม่นั่งรถไฟละ
ครับ
เราจะเอารถวิ่งไปรถไฟฟ้าวิ่งไปปุ๊บแบตหมดจบ
อ๋อ อืม ใช่ เพราะมันไม่มีที่ชาร์จเนี่ย
อยู่กลางป่ากลางเขาชาร์จตรงไหนอะ
อืม ใช่ ไม่มีโซลาร์เซลล์ด้วย
ใช่ไหมฮะ
อา
น้ำมันก็มีคนคิดค้นสูตรผสมน้ำมันเป็นเป็นเบนซินเป็นแก๊สโซลีนขึ้นมา
ครับ ครับ
แล้วก็มีคนรับน้ำมันมาขายตั้งเป็นปั๊มอยู่ระหว่างทาง
ก็เลยอ๋อมีปั๊ม
วิ่งไปเติมน้ำมันวิ่งไปเติมน้ำมัน
อืม
รถไฟฟ้าเลิกเลย
อืม ใช่ แต่รถน้ำมันตอบโจทย์มากกว่า
เลิกฮิตเลย
ครับ
แล้วก็เป็นอย่างนี้มาเกือบหนึ่งร้อยปีเลยนะครับ
ครับ
ทุกคนลืมรถไฟฟ้าไปแล้วจนกระทั่งเหมือนเราทุกวันนี้ที่เราเข้าใจว่ารถไฟฟ้าเพิ่งมามีทีหลัง
อืม
จริงๆแล้วรถไฟฟ้ามีมาก่อนอีกครับจนกระทั่งโลกเราเนี่ยเราใช้เครื่องยนต์สันดาปน้ำมันนะครับกันจนถึงหลังจากยุคสงครามโลกมาสักประมาณปี
ครับผม ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ครับ
หลังสงครามโลกมีปัญหาอะไรครับ
ขาด น้ำมันขาดแคลนเปล่า?
น้ำมันแพง
อืม
พอน้ำมันแพงปุ๊บทุกคนเริ่มหันกลับมาแล้วเอ๊ะหรือเราจะเอากลับมาทำรถไฟฟ้าดี
<chuckles> เอาอีกแล้วอาครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
<coughs> ที่ญี่ปุ่นครับมีการสร้างรถไฟฟ้าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ครับผม
ยี่ห้อทามะคาทามะเนี่ยเป็นรถไฟฟ้าเลยคือใส่แบตเตอรี่เข้าไปแล้วก็ใส่มอเตอร์
ครับ
เพื่อที่จะให้วิ่งเป็นรถแท็กซี่ในเมืองโดยที่ใช้น้ำมันน้อยไม่ใช้น้ำมันเลยคือประหยัดน้ำมัน
อืม อืมใช้ อ๋อครับผม
นะฮะ บริษัททามะเนี่ยตอนหลังเนี่ยถูกซื้อกิจการโดยนิสสันมอเตอร์
ครับ อืม ครับ
นี่คือต้นฉบับของ Nissan Leaf ครับ
อ๋อ ครับ
ถัดมาจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ครับมาฝั่งอเมริกาบ้างครับ
ครับ ครับผม
ฝั่งอเมริกาก็จะมี จี เอ็ม Electrovair นี่คือเอารถ จี เอ็ม รุ่นหนึ่งนะครับมาดัดแปลง
ครับผม ครับ
ใส่แบตเตอรี่เข้าไป
อืม
เป็นการความพยายามที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ดูแบตเตอรี่สิครับ
โอ้โฮ
เต็มฝากระโปรงแล้วก็ฝาท้ายด้วย
ครับ นี่ฝาท้ายอา
นี่ขนาดใหญ่เลยแบตเตอรี่นี่เป็นแบตเตอรี่ชนิดใหม่ด้วยนะเรียกว่า
ครับ
Silver Zinc
ครับผมอืม
มันเป็นการทำให้รถไฟฟ้าของ จี เอ็ม คันนี้นะครับ
ครับ
สามารถวิ่งได้ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร
โอ้โฮ วิ่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล
ใช่
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรแล้วแบตเยอะขนาดนี้วิ่งได้ไกลถึงหนึ่งร้อยกิโล
โอ้โฮ วิ่งได้เป็น ร้อย เลยนะอืม
ใช่แต่มีข้อข้อแม้คือแบตแพงมาก
ครับ
แล้วชาร์จได้แค่ร้อยครั้ง
อ๋อ ชาร์จ ร้อย ครั้งแล้วก็เสื่อมแล้ว
ใช่ Electrovair เลยไม่เกิดครับ
ครับผม
นะครับถัดมาครับ
อืม
จี เอ็ม ต่อมาอีกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด
อือฮึ
จี เอ็ม ลองพยายามอีกครั้งหนึ่งครับทำรถขึ้นมาเรียกว่า
ครับ
อี วี วัน ตัวนี้แหละคือบรรพบุรุษของรถ
อืม
อี วี ทุกวันนี้เลย
ในยุคปัจจุบัน
ใช่ เพราะตัวนี้เนี่ยใช้หลักการที่เพิ่มประสิทธิภาพของแบตเตอรี่
อืม ครับ
แต่ยังเป็นแบตเตอรี่ตะกั่วกรดอยู่นะ
ครับผม
อ่ายังเป็นก้อนสี่เหลี่ยมใหญ่ๆที่เราใช้อยู่เนี่ยแต่ว่าใช้วิธีการเพิ่มประสิทธิภาพโดยเพิ่มเอาแบตเตอรี่มาต่อกันผมไม่รู้ว่าหลักการไฟฟ้าเขาเรียกว่าอะไรเอามาต่อกันให้มันได้โวลต์สูงๆอ่ะ
ครับ ครับผมอืม
เสร็จแล้วก็เอากำลังโวลต์สูงๆเนี่ยไปขับดันมอเตอร์สร้างมอเตอร์ที่มีกำลังขับเยอะๆทำให้มันสามารถวิ่งได้เร็วปัญหาของรถไฟฟ้าในยุคนั้นคือความเร็วมันไม่เพียงพอ
อ๋อ อือฮึ อืม อืม ใช่ๆๆ
ใช่ไหมฮะเพราะมันวิ่งสู้รถน้ำมันไม่ได้
ครับ
พอทำแบบนี้ปุ๊บ อี วี วัน เนี่ยเป็นต้นแบบเลย
ครับผม
แล้วเป็นแรงบันดาลใจทำให้หลายๆคนเนี่ยอยากจะสร้างรถไฟฟ้า
อืม
บริษัทต่อมาคือบริษัท ที ซีโร่
ครับผม
นะฮะ ที ซีโร่ คือบริษัท เอ ซี Propulsion
ครับผม
นะฮะคันนี้เป็นบรรพบุรุษของรถยนต์ Tesla เพราะว่าบริษัทเอ
ทำไมครับ?
ซี Propulsion เนี่ยสร้างรถคันนี้ขึ้นมา
ครับ
เสร็จแล้วมีชายหนุ่มสองคนครับที่เพิ่งเรียนจบมหาลัยมา
ครับผม
ชื่อว่ามาร์ติน อีเบอร์ฮาร์ดกับมาร์ค
อือฮึ
ทาเพนนิง
ครับผม
สองคนนี้ครับ
ครับ
สองคนนี้มีแนวคิดว่าเฮ้ยถ้าเราเอาแบตเตอรี่สมัยใหม่
อืม
อย่างลิเธียมไอออนที่เริ่มมีอยู่ในอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างโทรศัพท์มือถือ
ครับผม ใช่
แล้วเอาแบตเตอรี่พวกนี้มาเรียงกันเป็นเซลล์เล็กๆๆๆแต่ละอันเนี่ย
ครับ
สามจุดเจ็ด โวลต์
ใช่
แล้วต่อคูณจำนวนโวลต์ขึ้นไปเรื่อยๆ
โอ้โฮ ครับ
มันจะได้พลังโวลต์สูงมากแล้วมันจะทำให้รถคันนั้นมีประสิทธิภาพต่อมอเตอร์มากแล้วใส่แบตได้เยอะดีกว่าแบตเตอรี่ตะกั่วกรด
อืม ครับผม
ทำให้มันสามารถวิ่งได้ไกลด้วยวิ่งได้ความเร็วด้วย
ใช่
สองคนนี้ไปขอบริษัท เอ ซี Propulsion ครับเอารถ
ครับ
ที ซีโร่ เมื่อสักครู่นี้
ครับผม
ขอทดลองเอามาเปลี่ยนแบตเตอรี่
อือฮึ
เปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแทน
ครับผม
แล้วยัดเข้าไปในรถนี้
ครับผม
ผลปรากฏรถคันนี้ครับสามารถทำศูนย์ถึงร้อยได้
อืม
ภายในเวลา สามจุดเจ็ด วินาที
โอ้โฮ สามจุดเจ็ด วินาที ก็เท่ากับรถสปอร์ตแรงๆเลยนะ
เท่ากับรถเทสลาทุกวันนี้เลย
เออ ใช่ โอ้โฮ
พอทำสำเร็จปุ๊บค้นคว้าสำเร็จปุ๊บสองหนุ่มมาร์ตินอีเบอร์ฮาร์ดกับ
ครับ
อะไรมาร์คทาเพนนิง
ครับ
สองคนนี้ก็ออกตระเวนหาทุนทันทีครับเดินไปในซิลิคอนวัลเลย์
ครับผม ครับผม
ไปเจอคนคนนี้ครับคนกลางครับ มิสเตอร์อีลอนมัสอีลอนมัสเนี่ยกำลังรวยจากการที่ขาย
<laughs>
PayPal ขายนู่นขายนี่
ใช่ ครับ
แล้วก็มีเงินอยู่ประมาณหมื่นล้านอะไรเงี้ย
ครับ
เขากำลังมองหาธุรกิจใหม่ๆพอดี
อืม
เขาก็ชื่นชอบแนวคิดของสองคนนี้มาก
ครับ
เขาก็เลยบอกว่างั้นผมลงทุนให้คุณเอง
ครับ
ลงทุนเยอะจนกระทั่งเป็นนายในเป็นหุ้นใหญ่
ครับ
แล้วก็กลายเป็นประธานบริษัทแทนสองคนนี้
<chuckles> เงินเยอะไง
ทุกคนทุกวันนี้ไม่มีใครรู้จักมาร์ตินอีเบอร์ฮาร์ด
เงิน ครับ
กับมาร์คทาเพนนิง
ไม่รู้จักอะรู้จักแต่ Elon
แต่รู้จักเทสลาจากอีลอนมัส
โอเค
กำเงินมาอย่างเดียวแล้วเป็นหัวหน้าเลย
โอ้ อืม ไปก็ไม่น้อย
โดยชื่อเทสลาเนี่ยตั้งชื่อจากขดลวดมอเตอร์ที่มันสามารถรับแรงโวลต์สูงๆได้
ครับ อืม เป็น
นั่นก็คือขดลวดของเทสลานั่นเอง
อ๋อ เขาก็จะมีเทคโนโลยีของเขาที่ทำขดลวดขึ้นมาโดยเฉพาะ
ใช่ นิโคลาเทสลาเขาเป็นคนปิดทองหลังพระคืออีกคนนึงเนี่ยคิดค้นไฟฟ้ากระแสสลับซึ่งเราใช้ตามบ้านกันอยู่ทุกวันนี้คือเอ
อาใช่ กระแสเออ
ซี
เอ ซี
เอ ซี แต่นิโคลาเทสลาเป็นคนคิดค้นไฟฟ้า ดี ซี กระแสตรง
ครับ ครับผม
ซึ่งมันมันใช้งานยากแต่มันให้ประสิทธิภาพสูงมาก
ใช่ๆ
พอคิดค้นเป็นขดลวดเทสลามาเป็นมอเตอร์เนี่ยโอ้โหมันมีกำลังสูงมากสองคนนั้นก็เลยตั้งชื่อบริษัทบอกบอกอีลอนมัสว่าตั้งชื่อรถว่าเทสลาเพื่อเป็นเกียรติให้กับนิโคลาเทสลา
อืม ครับผม อ
นะฮะแล้วก็ออกมาเป็นรถยนต์ไฟฟ้า
ืม
อี วี จนถึงทุกวันนี้
ใช่ครับผมโอ้โฮ
นะครับกับทฤษฎีนี้แล้วทุกวันนี้ก็กลายเป็นมีรถไฟฟ้ายี่ห้ออะไรเต็มไปหมดเลย
เยอะ เยอะมาก
นะฮะ บี วาย ดี อะไรเต็มไปหมดเลย Good Cat นะ
ครับ ครับ
มาเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ซึ่งก็เนี่ยแหละ คือรถไฟฟ้าหลายคนผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านเนี่ย ถ้ากำลังจะซื้อรถส่วนใหญ่ก็
ครับ
เอ่อ ลังเลเหมือนกันนะ
ครับ
ว่าจะซื้อรถ เอ่อ ไฟฟ้าเลยดีไหม
ฮะ
หรือจะเป็นรถไฮบริดหรือ Plug-in Hybrid หรือว่าจะเป็นรถสันดาปปกติ
ใช่ ครับ
ซึ่งอันเนี้ยแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน ใช่ไหม
โอ้บางคนก็อยากทันสมัยบางคนก็รู้สึกว่าอยากลดโลกร้อนแล้วโดยการที่จะปล่อยมลพิษให้น้อยที่สุดก็ซื้อรถไฟฟ้าแต่ก็จะลำบากนิดนึงเพราะว่าในบ้านเราเนี่ยที่ชาร์จที่อะไรเนี่ยมันยังไม่มีความอุดมสมบูรณ์มากเพียงพอ
ครับผม อืม ใช่ครับ ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียก็
ครับ
เอ่อ ฟังประวัติดูแล้วเนี่ย ก็สนุกดีนะครับ
สนุกครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ เราก็ลองอาจจะลองเป็นข้อมูลดู
ครับผม
นะครับว่า เฮ้ย ความรู้ตรงเนี้ยผมว่าเอาไปแชร์กันได้
อ่า
ก็ครับผม
อ่าทั้งหมดนี้คือกว่าจะมาเป็นรถไฟฟ้า อี วี อ่า